สามนาฬิกาเช้านี้เจอข่าวเศร้า คุณครูคนแรกในวงการบันเทิงของพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์เสียชีวิตแล้ว แฟนคลับร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจกันคับคั่ง โดยล่าสุด ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินสตาแกรมของแม่ตาคุณแม่ของเข้มหัสวีร์ได้อัปเดตข่าวเศร้าสะเทือนวงการบันเทิง เพราะได้สูญเสียผู้กำกับมือทองคนเก่ง จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคร้ายที่รักษามานาน ของคุณครูทองก้อนศรีทับทิม โดยคุณแม่ตาได้เผยภาพเข้มหัสวีร์และผู้กำกับคุณอาทองก้อน พร้อมกับลงแคปชั่นว่า วันนี้ สามนาฬิกาคุณอาทองก้อน ได้จากพวกเราไปแล้ว หลังจากที่สู้กับโรคร้ายมานาน ท่านคือครูคนแรกของเข้มหัสวีร์ในวงการบันเทิง ท่านคือครูคนแรกที่สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเรา รักและอาลัยยิ่ง อาทองก้อนศรีทับทิม ผู้กำกับมือทอง และเรียกว่าหลังจากแม่ตาเผยโพสต์ออกไป แฟนคลับต่างคอมเมนต์กันคับคั่ง แสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของผู้กำกับมือทองคุณอาทองก้อนศรีทับทิม ครูคนแรกในวงการบันเทิง ของพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณอาทองก้อนศรีทับทิมด้วยนะคะ